ภาพยนตร์ประเภทที่มีกลุ่มคนส่งเสียงกรีดร้อง เหตุฆาตกรรมผู้ต้องสงสัย แรงจูงใจและการเปิดเผยตัวฆาตกร ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือแนวเรื่องรูปแบบหนึ่งที่มีชื่อว่า Whodunit และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแนวเรื่องรูปแบบนี้กันครับ Whodunit คืออะไร Whodunit Who had done it ต้นกำเนิดมาจากนวนิยายที่มีโครงเรื่องที่ซับซ้อน เกี่ยวกับปริศนาที่ว่าใครกันแน่คือฆาตกรที่ก่ออาชญากรรมในครั้งนี้ แวดล้อมที่เต็มไปด้วยตัวละครชวนน่าสงสัย ที่มีแรงจูงใจในการฆ่าแทบทั้งนั้น โดยระหว่างทางผู้อ่านก็ได้รับเบาะแสต่างๆ จนมาถึงบทสรุปที่เฉลยว่า ตัวฆาตกรมันคือใครกันแน่ และความสนุกนะครับที่ครองใจผู้ชม ก็คือการที่คนอ่านได้เดาตัวละครว่าใครฆาตกร ไปพร้อมกับการสืบสวนเรื่องราวในนิยายด้วยครับ
Oh my God! Wow!
ผมไม่แน่ใจนะว่าคำว่า Whodunit ได้ถูกใช้ครั้งแรกในตอนไหนปีอะไรนะครับ แต่ได้มีการบอกไว้ในบทวิจารณ์ของโดนัลด์ กอร์ดอนในปี 1930 ครับ ที่วิจารณ์นิยายเรื่อง Half Mad Murder ที่เขียนโดยมิลวอร์ด เคนเนดี รวมถึงนักข่าวอย่างวูฟ คอฟแมนก็อ้างว่าเขาได้ใช้คำว่า Whodunit ในช่วงปี 1935 ขณะทำงานให้นิตยสารวาไรตี้ อย่างไรก็ตามนะครับ บรรณาธิการของนิตยสารอาเบลกรีนได้อ้างว่าบรรพบุรุษของเขานั้นอย่างแซมซิลเวอร์แมนได้ใช้คำว่า Whodunit ในนิตยสารวาไรตี้ในฉบับปี 1934 ครับ ในวันที่ 28 สิงหาคม โดยอ้างอิงถึงหนังที่ดัดแปลงมาจากบทละครที่มีชื่อว่า Lecliffe for Murder โดยพาดหัวว่า Universal is shooting Lecliffe for Murders Arnold Lilly's Plays ซึ่งหนังเรื่องนั้นก็มีชื่อว่า Blind Justice นั่นเองครับ โดย Whodunit ถือได้ว่าเป็นแนวในการเขียนนิยายที่รุ่งเรืองเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ครับ ที่มีนักเขียนชื่อดังมากมายที่โดดเด่นในด้านงานเขียนนี้ แต่ชื่อหนึ่งที่หลายคนคุ้นเคย และน่าจะคุ้นหูกันดีครับ ก็คืออากาธาคริสตี้ นักเขียนชาวอังกฤษ ฉายาราชินีนิยายอาชญากรรม มีตัวละครชื่อดังอย่างเฮอร์คิวล โปโล ที่ปรากฏตัวในนิยายของเธอกว่า 30 เรื่องครับ อย่าง Murders on the Orient Express Death on the Nile ส่วนอีกคนก็คงไม่พ้นเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยที่มีผลงานโดดเด่นไม่แพ้กัน อย่างตระกูลเชอร์ล็อกโฮมนั่นเองแหละครับ ซึ่งนิยายแนว Whodunit ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำหนังแนวนี้ขึ้นมาอีกมากมายหลายเรื่องเลยครับ ทั้งดัดแปลงมาและเอาแนวคิดมาสร้าง ยกตัวอย่างเช่นหนังนักสืบตระกูลปัวโรทั้ง 3 ภาคครับ เชอร์ล็อกโฮมที่เราเห็นมาแล้วหลายเวอร์ชัน Seven ของเดวิดฟินเชอร์ หรือแม้กระทั่งยอดนักสืบจิ๋วโคนันนี่ปล่อยเลยครับ คือแบบใช้จนคุ้มอ่ะ แต่ว่ามันก็มีแนวหนังอีกแนวนะ ที่แตกแขนงมาจากหนัง Whodunit ที่เรียกว่าหนังลูกผสม ที่เป็นการผสมกันระหว่างหนังแนว psychological thriller และ Whodunit เข้าไว้ด้วยกัน แต่ผมต้องขอบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่กับทุกเรื่องนะครับ ที่หนังลูกผสมประเภทนี้จะเป็น Whodunit ผสมซะทุกเรื่องนะครับ มันเป็นเฉพาะบางเรื่องเท่านั้นนะ บางเรื่องที่ผมหมายถึงก็อย่างเช่น Shutter Island ของปู่มาร์ตินสกอร์เซซี หรือในยุคสมัยนี้ก็คงจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง God Crooked Lines เส้นบิดเบี้ยวของพระเจ้าอะครับ ที่เข้าฉายใน Netflix อะนะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรา POP CULTJER ได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ